รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พระจอมชัยเหนือเกล้าชาวสยาม ทั่วเขตคามทรงเสด็จทุกแห่งหน พระเสโทหลังรินเพื่อปวงชน ถังสกลชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ห้าธันวามหาราชมาบรรจบ ประจวบครบมหาฤกษ์มงคลสมัย เหล่าทวยราชขอถวายพระพรชัย พระภูวนัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท HoneyAndFriend Entertainment จำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชม เรื่องราวที่อยู่ในความสนใจของคนทุกคนในช่วงนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของอีก สาม ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบ นั่นก็แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นกับคนไทยทุกๆคนครับ รวมถึงการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจด้วย เราในฐานะหนึ่งในสิบประเทศในอาเซียน จะต้องเตรียมความพร้อมมากน้อยแค่ไหน จะต้องเตรียมตัวอย่างไร ผมเชื่อว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนต้องการทราบเพื่อเป็นแนวทางแน่นอนครับและวันนี้รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อก็พาคุณผู้ชมมารับรู้ถึงวิธีการรับมือเพื่อพาธุรกิจเข้าสู่โอกาสทองของการเป็นประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนักธุรกิจหลากหลายสาขาครับและธุรกิจแรกนะครับที่จะพามาชมในตอนนี้นะครับเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับคนไทย เป็นธุรกิจผลิตรถพ่วง ซึ่งคุณพิเชษฐ์รักตบุตรผู้แทนธุรกิจที่มีชีวิตติดล้อแตกต่างจากคนอื่นนั้น วันนี้เขาพร้อมที่จะนำธุรกิจเข้าสู่ประชาคมอาเซียนมากน้อยแค่ไหนไปคุยกับเขากันครับ คุณพิเชษครับ ธุรกิจการทำรถพ่วงนี่ครับถ้าดูแล้วคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ทำไมคุณพิเชษถึงคิดจะมาเป็นผู้แทนธุรกิจอันนี้ครับ
เมื่อสิบปีก่อนตอนที่ธุรกิจนี้เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่ามันท้าทายดีที่จะได้เข้ามาร่วมกับเขาแล้วก็ช่วยทำให้เป็นที่รู้จักเหมือนที่ ชาวบ้านต่างชาวต่างประเทศเขาใช้กันนะครับ
มันยากไหมถ้ามองดูว่าคนไทย ที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้แบบนี้ฮะ
เอ่อตอนนั้นยากเพราะว่าเราต้องให้การศึกษาเขาด้วยให้ความรู้เขานะครับแล้วก็มันก็เป็นความท้าทายว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่ แต่ว่าดั้งเดิมแล้วคนไทยก็รู้จักกับรถลากรถไถรถอีแตนอะไรกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่ปลอดภัยและไม่ถูกกฎหมาย
อืม
นะครับ
คือมาทำ
พอเรานำเข้ามาเพื่อให้มันใช้ได้ความเร็วได้ ถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่ามันก็ต้องเปลี่ยนค่านิยมความเชื่อด้วย
คุณพิเชษครับจุดเด่นของรถพ่วงที่ทำนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ลักษณะเด่นของเรานะครับหนึ่งเราใช้ แชสซีโครงสร้างที่ผ่านกรรมวิธีเรียกว่า Hot Dip Galvanize แข็งแรงทนทานอายุการใช้งานยาว สิบห้า ปีขึ้นไปไม่ต้องห่วงเรื่องสนิม
ครับ
เราใช้เพลาที่ได้รับมาตรฐานโลกเพราะฉะนั้น เมื่อรวมทุกสิ่งเหล่านี้เข้าเข้าด้วยกันแล้วมันปลอดภัยถูกต้องตามกฎหมายและก็ทนทาน
มองยังไงบ้างครับกับประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยครับ
ตลาดกลุ่มนี้ใหญ่มากนะครับแล้วมันท้าทายทำไมเราถึงจะไม่ทำให้ คุณภาพของเราเป็นที่ยอมรับของเขาแล้วประเทศรอบๆที่เห็นได้เอาไปใช้ด้วย นะครับน้ำมันมีแนวโน้มว่าจะแพงขึ้น ทุกคนได้ไปใช้ได้ประโยชน์ได้ประหยัด เราก็ศึกษาข้อกำหนดในการใช้งานระหว่างประเทศนะครับความถูกต้องทางทางการใช้งานในในขอบเขตของเขากฎหมายความถูกต้องทางความปลอดภัย แล้วก็ภาษีมาตรการทางภาษีเก็บข้อมูลรายละเอียดไว้ครับแล้วก็นำไปพัฒนา
และนี่ก็คือหนึ่งในคนไทยที่มีมุมมองทางการตลาดที่แตกต่างนะครับและสามารถนำธุรกิจเข้าสู่สากลได้อย่างภาคภูมิใจครับ และนอกจากนั้นนะครับถ้าเราพูดถึงเศษไม้ใบหญ้าหลายๆคนคิดว่าทำได้ดีที่สุดก็แค่ปุ๋ยแต่จริงๆแล้วมีคนไทยคนหนึ่งครับที่ได้พิสูจน์ให้เราเห็นว่าทำได้มากกว่านั้นและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกต่างประเทศที่แตกต่างจากคนอื่นด้วยครับ ผลิตภัณฑ์นั้นคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคุณสรวุฒิเอราวัณครับ
ของที่มันอยู่ในธรรมชาติอ่ะบางอย่างมันก็ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรผมก็เลยลองที่จะ เอา ของพวกนี้ ลองมาคิดดูว่าเราจะทำอะไรกับมันได้มั่ง อย่างเช่นลูกประดู่ซึ่งมีอยู่ตามธรรมชาติเยอะแยะ ปีหนึ่งเนี่ยเขาจะร่วงหล่นอยู่ลงตามพื้นดินเนี่ยแล้วก็ผมก็เลยลองเอามาทำเป็นโคมไฟดูดูแล้วมันสวยงามดี ก็เลย ลองเอามาผลิตเพื่อที่จะจำหน่ายในที่สุดครับ
จากวัสดุธรรมชาติสรวุฒิเอราวัณสามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีรูปร่างสวยงามแปลกตาจนได้รับความนิยมจากลูกค้าโดยเฉพาะชาวต่างชาตินี่แหละครับการคิดต่างและมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ของคุณสรวุฒิจึงทำให้เขาก้าวมายืนในโลกธุรกิจได้อย่างโดดเด่นมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ทำธุรกิจมาถึงระดับนี้ส่งออกตลาดต่างประเทศมาก็มากแต่ว่าเขาพร้อมแล้วนะครับที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเดี๋ยวเราไปฟังคำแนะนำดีๆกันนะครับจากคุณสรวุฒิว่าเขาเตรียมตัวอะไรกันบ้างในการที่ประเทศไทยจะต้องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบรวมกันเป็นหนึ่งในอาเซียนครับ
ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียฮะ ข้อดีก็อย่างเราสามารถจะขยายตลาดเพิ่มขึ้น มีตลาดเพิ่มขึ้นแล้วก็ขายสินค้าได้มากขึ้นแต่ข้อเสียก็อาจมีบ้างก็คือการมีการแข่งขันสูงขึ้น ซึ่งถ้าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือเราต้องอย่าหยุดนิ่งแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเอง ดีไซน์ใหม่ๆแล้วก็คิดแบบใหม่ๆแล้วก็เจาะเข้าไปที่ประเทศเหล่านี้ว่าเขารสรสนิยมของเขาเนี่ยคือต้องการสินค้าแบบไหนช่วงและเวลาที่เหลืออยู่สามปีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วก็มองดูในท้องถิ่นนะว่าเขามีความต้องการสิ่งไหนแล้วก็ถ้าเรามองเห็นตรงนั้นได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ฮะในในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ
และนี่คือตัวอย่างของคนทำธุรกิจขนาดย่อมที่มีความคิดสร้างสรรค์และไม่ย่อท้อนะครับต่อการสร้างผลงานจนสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นทุกวันนี้ครับและผมเชื่อว่าแค่คิดและลงมือทำคนไทยก็สามารถพัฒนาได้แล้วและพร้อมที่จะรับมือกับประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูกันนะครับว่าที่สุดแห่งสยามนั้นมีธุรกิจใดของไทยบ้างสักครู่ครับ ในสภาวะเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่ผันแปรอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้หลายๆคนเริ่มให้ความสนใจกับประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ครับเราจะต้องทำความเข้าใจและพร้อมที่จะรับมือเพื่อให้คนไทยเดินไปข้างหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ดีที่สุดและผู้ที่จะมาให้คำตอบได้ดีกับเราในวันนี้นะครับคือคุณพรศิลป์ พัชรินตนกุลรองประธานกรรมการหอการค้าไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นักธุรกิจที่ประกอบธุรกิจอยู่ครับเขาจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
คือประการแรกนี่ผมอยากจะเรียนนะฮะเพื่อทราบก็คือว่า ในเรื่องของสินค้าเนี่ยผมใครก็ตามที่ทำธุรกิจในการผลิตสินค้าเพื่อส่งออกหรือไม่ส่งออกก็ตามเนี่ย หนึ่งจะต้องดูเรื่องภาษีนำเข้า นะของสิบประเทศเลยนะครับไม่ใช่ดูเฉพาะตัวเรานะ สมมุติเราเป็นคนไทยเนี่ยเราก็ต้องดูเก้าประเทศว่าในแต่ละสินค้า ที่เขาตกลงกันไว้แล้วหรือจะตกลงกันเนี่ยเวลานี้เขาลดไปถึงเท่าไหร่แล้ว เรื่องที่สองเนี่ยเรื่องนี้จะยากขึ้น
ครับ
นะแล้วเรื่องนี้แหละที่ทำให้สังคมเนี่ยไม่เข้าใจเยอะนะฮะ
เรื่องอะไรครับ
ก็คือข้อตกลงที่จะบอกว่าภาษีที่เมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยคุณจะได้หรือไม่ได้ ต่อเมื่อคุณผลิตสินค้าที่มีส่วนผสมในประเทศไทยด้วยตัวเงินเท่าไหร่เขาเรียกว่าเป็นสัญชาติเป็นสัญชาติเหมือนสัญชาติคนนะ สัญชาติของตัวสินค้ามันอันที่สามเนี่ยอันนี้ยิ่งยากเข้าไปอีก แต่ว่าอันนี้ต้องทำก็คือมาตรฐานสินค้าและเก้าประเทศนี่เขียนไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนนึกว่าร่วมกันไม่ใช่เหรอครับ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนเพราะแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะปกป้องตัวเขาเองถ้าเป็นยกตัวอย่างอาหารนี่ชัดเจนมาก เอ่อเรามีคำว่าหรือมีสำนักงานอาหารและยาใช่ไหม
ครับ
บ้านเราก็มีอย.เรียกสั้นๆอีกเก้าประเทศเขาก็มีอย.ไอ้กฎระเบียบต่างๆของอย.ในการดูแลสินค้านำเข้าเนี่ยมันอยู่ที่พัฒนาการของประเทศปกติประเทศที่เจริญเนี่ยเขาย่อมปกป้องสูงมากเพราะว่าเขาคำนึงถึง
ผู้บริโภค
ผู้บริโภคสุขภาพอนามัยเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นกฎหมายมันจะสูง
ครับ
มันจะเข้ม อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบ้านเราคนไทยผู้ผลิตสินค้านะ จะต้อง ตั้งเป้าไว้เลยว่าต่อไปจะพัฒนามาตรฐานยังไง
และการเป็นประชาคมอาเซียนนี่ครับประเทศไทยเรามีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
คือประเทศไทยถ้าพูดไปแล้วในด้านผลิตนี่เราพูดเฉพาะด้านผลิตนะยังมีภาคบริการนะ
ครับ
ด้านผลิตเนี่ยเรามองไปแล้ว ผมดูแล้วเราได้เปรียบทุกประเทศเลยหนึ่งประสบการณ์เรามีเช่นยกตัวอย่างอาหารและเกษตรเราทำมานานเรารู้เราส่งออกก็มานานแล้วสองเราอยู่ในตลาดโลกมานานเราเป็นประเทศที่เปิดอะ ในภาพรวมเนี่ย คนเอ่ยโครงสร้างเอ่ย ไอประวัติศาสตร์เอ่ยวัฒนธรรม เราอยู่ในการค้าเสรีอยู่แล้ว
แล้วทางสภาหอการค้าครับได้เตรียมความพร้อมให้กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
เบื้องต้นที่หนึ่งสภาหอการค้าทำก็คือให้ความรู้ก่อน
ครับ
เพราะไอ้เรื่องความรู้เนี่ยต้องเท่ากันก่อนอย่างยกตัวอย่างวันนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราก็บอกว่าจะเปิดเต็มรูปแบบ เอ อี ซี พูดแค่นี้ มันอะไรเราก็ต้องให้รายละเอียดว่าเออไอ้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือเป้าหมายปีภาษีจะเป็นศูนย์ ไม่ร้อยสินค้าเป็นหมื่นอาจจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ มันแต่ละคนต้องไปดู นะแล้วผมยืนยันว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาษีทุกตัวไม่ใช่ศูนย์ นะเอาละเราต้องไปดูรายละเอียดในความรู้เบื้องต้นเนี่ยต้องให้
นะพูดถึงก็ทำให้ได้รับทราบได้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับแหมต้องขอขอบคุณคุณพรศิลป์เป็นอย่างสูงนะครับ
ครับผม ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาในงานมหกรรมแสดงสินค้าที่สุดแห่งสยามที่สมาคมหอการค้าไทยจัดขึ้นในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักธุรกิจเมืองไทยในหลากหลายกลุ่มอาชีพกับความพร้อมที่ก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เห็นแล้วก็น่าทึ่งครับ เพราะทั้งหมดนี้ก็คือไทยคิดไทยทำและไทยผลิตเองล้วนๆแต่สามารถเติบโตจนเข้ามาอยู่ในจุดที่แข่งขันกับนานาชาติได้อย่างเต็มภาคภูมิอย่างเช่นกลุ่มธุรกิจนี้ครับ คุณชาลอตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณชาลอตครับอยากอยากถามมุมมองนะครับเกี่ยวกับ
ค่ะ
เศรษฐกิจไทยครับทิศทางเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คิดว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยนะคะ ยังไงก็ยังขับเคลื่อนไปได้แต่ว่ามันจะมีตัวที่เป็นปัจจัยที่
ครับ
ทำให้เศรษฐกิจไทยจะไปในรูปแบบไหน ก็คือในเรื่องของการเปิดเสรีนะคะ ในทางด้านของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยค่ะ
ครับ
จะเป็นตัวที่จะวัดว่าประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าในภูมิภาคได้ไหม หรือว่าเราก็จะเป็นแค่หนึ่งในประเทศสิบประเทศเท่านั้นเอง อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจค่ะ
ครับการรวมตัวกันของสิบประเทศในภูมิภาคอาเซียนของเรานะครับประเทศไทยของเรามีข้อได้เปรียบเสียเปรียบไงไหมครับ
คือถ้าจะมองเนี่ยนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะว่าวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะ เราผ่านเอ่อแฮมเบอร์เกอร์เราผ่านมาหมดแล้ว ก็คิดว่าความพร้อมในภาคเอกชนเนี่ยจะมีความพร้อม แต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องเสริมเพิ่มเติมไปก็คือเรื่องของการสนับสนุนกับมุมมองของภาครัฐ ที่จะต้องมองพร้อมไปกับเอกชน และจะต้องสร้างปัจจัยพื้นฐานหรือ infrastructure เนี่ยค่ะ
และทางไทยเบฟครับได้มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างกับอีกสามปีที่จะถึงนี้ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะเปิดการค้าเสรีตอนนั้นนะครับได้เตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือมองว่าในการที่จะเข้าไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะคะ สิ่งที่สำคัญมันมีหลายปัจจัยนะคะ ปัจจัย แรกก็คือว่าสินค้านะคะเรามีสินค้ากว้างมากพอไหมที่จะไปจับในตลาดประเทศต่างๆ
ครับ
เพราะว่าประเทศต่างๆเองเนี่ยเขาก็จะมีสินค้าที่บางทีเหมือนกับว่าเป็นสินค้าที่ท้องถิ่นที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งทางไทยเบฟเราก็จะได้เห็นว่าเราก็มีการแตกลายไปในธุรกิจที่เป็น non แอลกอฮอล์ค่อนข้างเยอะ ขณะเดียวกันเรื่องของการที่ขนส่งสินค้าเรื่องของโลจิสติกเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็ได้มีการเปิดศูนย์กระจายสินค้าใน เขตหลักๆนะคะ ซึ่งจะทำให้เป็น ประตูที่จะไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้ เพราะนั้นก็คิดว่า ถ้าเผื่อมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยไทยเบฟเองก็คงเป็นหนึ่งใน องค์กรไทยๆที่สามารถที่จะขับเคลื่อนพาประเทศไทยเนี่ยเข้าไปสู้ในสงครามครั้งนี้ คือจะชอบบอกว่ามันคือสงครามเศรษฐกิจแบบหนึ่ง
อืม
อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณชาลอตโซนวันนี้เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้คำแนะนำดีๆนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในการทำธุรกิจไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ หากเรารู้จักงานของเราดี มีการเตรียมความพร้อม ความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมครับ และผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากเรามีหัวใจที่สู้อดทนและไม่ท้อแท้ เพราะคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วครับ ช่วงหน้าพบกับคนไทยใจดีครับ
คนไทยใจดี
ใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายของน้องๆ ที่กำลังจะจบชั้นมัธยม จะต้องลงสนามสอบเข้าศึกษาต่อในรั้วมหาวิทยาลัย เพื่อตามความฝันและเป้าหมายที่หวังไว้กันแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อมและเพิ่มขีดความสามารถให้เยาวชน ได้พัฒนาสติปัญญาอย่างเต็มที่ ก่อนการสอบแข่งขันทักษะตามหลักสูตร โอเน็ต ปตท.สผ.ได้จัดโครงการอัจฉริยภาพนักเรียนกับปตท.สผ.ให้แก่น้องๆ ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล เช่นในจังหวัดชุมพร ในกลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาในอำเภอสวี อำเภอทุ่งตะโก อำเภอหลังสวน อำเภอละแมและอำเภอพะโต๊ะ กว่า หนึ่งพัน คน เพื่อสร้างโอกาสให้น้องๆ ที่จะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำทัดเทียมกับเด็กในเมืองค่ะ กว่าหนึ่งสัปดาห์ที่น้องๆมุ่งมั่นและใช้เวลาอันมีค่านี้ตักตวงความรู้ให้ได้มากที่สุด โดยได้รับการติวเข้มความรู้ในวิชาพื้นฐานอย่างครบถ้วน ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม และนำความภาคภูมิใจมาสู่ผู้ปกครอง ครูและปตท.สผ.คือในปีที่ผ่านมา น้องๆในโครงการมีผลการสอบโอเน็ตสูงขึ้น และสามารถสอบเข้าเรียนต่อในสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบของผู้เข้าอบรม ถือเป็นสถิติที่งดงามจริงๆค่ะ ซึ่งปตท.สผ.ขอเป็นกำลังใจและหวังว่าน้องๆเหล่านี้จะประสบความสำเร็จและมีอนาคตทางการศึกษาที่ดี เช่นเดียวกับรุ่นพี่นะคะ
ก็รู้สึกดีใจมาก เพราะว่ามาติวที่นี่ก็คือจะเป็นการติวฟรีไปเลยครับไม่ต้องไปเสียค่าติวที่เขาเปิดราคามันแพงคอร์สหนึ่งเป็นพันสองพันคือช่วยเหลือพวกเด็กม หก อย่างพวกผมได้เยอะมาก
จะได้เพิ่มโอกาสให้นักเรียนได้มีศักยภาพในการแข่งขันกับนักเรียนในโรงเรียนในเมืองบ้างครับ
ร่วมเติมเต็มความรู้ให้เยาวชนไทยตามแนวคิดจากทรัพย์ในดินสู่สินทางปัญญารักษาสิ่งแวดล้อมโดย ปตท.สผ.
อยากจะบอกว่าเราจะนึกถึงแต่ธุรกิจอย่างเดียว สิ่งที่ควรจะนึกก็คือเรื่องของการที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราควรที่จะต้องทำธุรกิจควบคู่ไปกับการที่เราให้อะไรกับสังคมบ้าง อันนั้นนะมันเป็นเรื่องที่สำคัญ